รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผลิตภัณฑ์จากเสื่อกกปราจีนบุรี จากภัยวิกฤตทางธรรมชาติที่เรียกว่าน้ำท่วมนะคะทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านได้ปลูกต้นกก ควบคู่ไปกับการทำนา และด้วยต้นทุนที่มีอยู่มาก จึงก่อตั้งวิสาหกิจชุมชน แปรรูปเสื่อกกบ้านบางพลวงมากว่า ยี่สิบ ปี โดยนำภูมิปัญญาที่มีมาแต่โบราณ แปรรูปให้เกิดความหลากหลายผลิตภัณฑ์ ซึ่งก็ได้หน่วยงานภาคส่วนราชการมาสนับสนุน จนพัฒนาการขายทางช่องทางออนไลน์แล้วก็แหล่งชุมชน ส่งสินค้าไปอยู่ในมือทั้งคนไทยและต่างประเทศ